สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนา ชาแนล มื้อนี้มาแพ็คของครับ แพ็คของด่วนให้ลูกค้า สามสี่กล่องเต็มเลย ก็เลยถือโอกาสเนี่ยถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะถ่ายบอสให้พี่น้องเบิ่งไปไปเบิ่งนำกัน
บ่หลายเที่ยดอก
ว่าคือว่าบ่งอแงเมื่อคืน
บ่ให้
เออเมื่อคืนนี่แพ้ว่านอนดีว่าซั่นสบาย อ้าวแล้ว พอสิเบิดพอสิเบิดก็เสิร์ฟ
นายพันดูดนายพันรับ
กินแล้วบ่ข้าว
กินแล้วค่ะ หนูเอาผ้าขึ้นมาซักบนบ้าน
เสิร์ฟ
เพราะข้างล่างคนซักแบบแน่นเลย
เนี่ย
ซักผ้า
อันนั้นไหม บักทั่วไว้ใส่
มักถั่วเอาไว้ในตู้เย็น
เออ
เอาแบ่งไปไว้อันคุณน้ำมันหลายแห้ง
เอา
แบ่งไปไว้อัน
เอาเอาแบ่งไว้ไว้ให้หยังเอาไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพนำ เอาไว้นี่ก็กินได้ซุ
เอาไปไว้เอาเอาซุ่มคนไปกรุงเทพนำ
จ้า
เอาไปเอาไปไล่ไปไล่ไปในซ้ำพี่บอก
อุ้ย พี่แล้วถุงหมึกใหญ่
ตัวห้องก็มาแต่บ้าน
จ้า
เอาทัวร์มา
แม่มักถั่วกับปลา
เออไว้สิไปกรุงเทพบ้าน
<laughs> เอาไปกินในเด้อแม่
เอาทัวร์แม่ก็มีเอาไปไว้ยายไว้เออ
มักถั่วปีกับปลา แต่งตัวให้ ถ่ายรูปอยู่
นอนเล่นเสื้ออยู่บ่มื่นมื่นตาแม่แม่ไม่ยังนอนหลับเลย กินอิ่มแล้วนอนเฉยอยู่
มันไป ไป
กินอิ่มแล้วนอนเฉยอยู่
หลวงพระตีนกันยันเรา ไอ้กระโหลก
เออหยังเนี่ยเออวะเนี่ย
อ้าว
แม่นางชมพู
อืม น้องปุ้ย อืม นั่นแหละไม่อยากคุยสิ
แล้วปะเนาะครับ บอสเลยเห็นไปเนาะครับ บอสครับ บอสครับ บอสเห็นแล้วบ่ครับ กินแล้วก็ลงแข้งลงขาบ่บอส อืม หนึ่งโล เอ่อหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนแล้วค่ะ น้ำหนักตอนนี้สามจุดสาม น่าจะสามจุดสี่แล้ว แมนบอบอด
ขึ้น
หน้าเต็มกุลูอยู่
แม่ผู้ที่สองเพิ่นมาแล้ว แม่หรือพ่อก่อน
พอมันว่าเมื่อคืนนี้
พอพะลุง
ลุง
เกี่ยงตัว
พ่อลุง บอสก็คือเว้า
แม่ยุ้ยไปเที่ยวที่ไหนมาจะรู้ แม่ยุ้ยบ่มาหาหนูเลย ไปเที่ยวอยู่ใส่มา ไปเที่ยวอยู่ไหนมา อืม
บนบน
เป็นไดโนสบายดีบ่
ขนมจ้า
ยังมากินแน่แน่กิน
มันเป็นขนมขนม
คือสิคักเนาะ